สวัสดีคุณผู้ชมครับอยู่กันที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์อีกครั้งครับ วันที่ 17 สิงหาคม 2564 นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาตระเวนอีกแล้วครับ จากช่อง YouTube ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ฮะ อย่าลืมชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ กด Subscribe กดรูปกระดิ่งกดถูกใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพา ทัวร์สักนิดหนึ่งครับ ที่ร้านเจจุ๋ม ร้านนี้ครับ ร้านผักนะครับ ร้านเจจุ๋มนะฮะ มีผักเยอะแยะมากมายครับ และแน่นอนวันนี้พาทัวร์อีกแล้วครับท่าน มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ที่ไป ดูด้วย
เอาพริกหน่อยครับครึ่งกิโล
ที่ ให้ของรับส่วน ไม่มาไหนเนี่ย
หอมหัวใหญ่นะอันนี้กิโลเท่าไหร่นี่
จะไปเจอโรงแรม35
35 บาท
พี่ว่างไหมมานั่งทำสติ๊กเกอร์หน่อย ใช้พี่หน่อยอ่ะ อันนี้เสร็จแล้ว
อันนี้กิโลเท่าไหร่นี่
กิโล25
โล25ขอถุงด้วยนะครับ แล้วเลิกอันนี้สักโลหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เทศบาลเขาไปถึง ใช่เขาไลน์มาบอก ทำป้าย30กับ35แกะเป็นนะ
ครึ่งกิโลนะ
ทำ30กับ35ให้แกะ ให้เดี๋ยวเตรียมดูให้
นี่โลหนึ่ง
อันหนึ่งโลเหรอ พออีกลูกหนึ่ง
ฮะ
เขาแกะปลา
จัดไป
เขาแกะปลามันทำปลานะ พอมันเริ่มรู้ว่ามันไม่สบายมันก็หยุดเมื่อวานมันไม่ได้มาที่
กลำยังไม่ปอกนะ
นี่มาดูนี้
อันนี้โลหนึ่ง เกินแล้วเหรอ
นี่แม่จ๋าพ่อจ๋า
แค่นั้นแหละ กะหล่ำยังไม่ปอกหากะหล่ำ
สามอย่างเนาะ
กำลังขวดมากเลย โอ้โหเก่ง
เรียบร้อยครับ
กำลังสอง
ได้ 3 อย่างฮะ ของบางอย่างขึ้นราคานะครับต้องทำใจด้วยช่วงนี้ นะฮะ ผมอยู่ที่ ตรงตลาดสดหอนาฬิกาครับ ร้านเจจุ่มนะฮะ เฮียแกยืนอยู่นี่ ครับ พริกแดงกิโลละ50 บาท มะเขือเทศกิโลละ25หอมหัวใหญ่โลละ35 เงียบครับ เงียบกริบเลย วันที่ 17 สิงหานะครับ ค่อนข้างเงียบเลยนะฮะ ไม่ค่อยมีคนออกมาจับจ่ายสินค้า เนื่องจากกลัวเรื่องของโควิด-19 ต้องสู้กันต่อไปครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจพ่อค้าแม่ขายทุกท่าน สู้ชีวิตกับโควิด-19 ด้วยนะครับ เงียบนะฮะ ก็ต้องสู้กันต่อไปนั่นแหละ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่างวดรถ ค่าบ้าน สารพัดรายจ่ายที่รออยู่นะครับ ยังไงก็สู้กันต่อไปครับ เป็นกำลังใจทุกท่านครับ
ขอบคุณครับผม